สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านนะครับที่ไปทำงานต่างประเทศรวยๆปังๆกลับมาก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ปาดพี่น้องจักสิวาจังไหนปาดขากปาดเนี่ยปาด หลังจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เปิดฉากใหม่ จะมีกี่วงในประเทศไทย ต้องใส่คำว่าจะมีกี่วงในประเทศไทยนะครับ พี่น้อง แค่ แค่เปิดฉาก ก็สามารถมีกลุ่มปิดและคนเขาไปเบิงเขาไปติดตามได้เอา นี่คือแสดงว่าสิ่งที่ทุกคนติดตามไม่ธรรมดา มีทั้งสายมักและสายจอบอยู่น้ำกันนี่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้น พ่อเขาไปเบิงเขาไปเห็นแล้วทุกอย่างเปิดมาอลังการขนาดนี้ ทุกคนก็ว่าป๊าดนี่แหละครับ สมคำร่ำลือคำว่า หมอลำโซเชียล หมอลำผู้นำโซเชียล คนเฮาครับพี่น้องบ่ว่าจะไผกระซาง ถ้ามีผู้นำผู้นำในการทำวง มี vision ที่ดี มีวิสัยทัศน์ที่ดีครับ มุมมองที่กว้าง มุมมองที่มีอนาคตที่ไปไกลมากๆ ก็จะเห็นภาพอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นครับพี่น้อง โชคดีครับพี่น้องลูกวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีบอสโจยมนินทร์ที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างมากๆ กว้างมองไหนครับพี่น้อง พี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อ ความคิดของเราที่เฮ็ดจอ แอล อี ดี นี่แหละทำไมต้องใช้จอ แอล อี ดี มากกว่าทำฉากอื่นทั่วไป ผมสิอ่อยฟังเด้อจากประสบการณ์ทุกอย่างที่เพิ่นเห็นมาเก็บมาทำไมต้องใช้ฉากผมเคยบอกตั้งแต่คลิปเก่าๆก็ดี ผมบอกไว้เสมอว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฟังดีๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นวงที่มีการแสดงทุกวัน อ่าข้อนี้ข้อแรก ข้อที่สองคือ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำโซเชียล ที่มีการเผยแพร่ข้อมูลทุกวัน นี่แหละครับพี่น้องทำไมต้องทำไมต้องทำจอ แอล อี ดี นี่แหละ พอทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันไม่ใช่สมัยก่อน สมัยก่อนนี่ขันหมอลำบ่มาแสดงบาดเจ้าของ ก็บ่ได้เบิ่งเด้ว่าหมอลำเป็นแนวใดฉากแนวใดหรือผู้มักดีคอยขี่รถไปเบิ่งแต่ทุกวันนี้คำว่าผู้นำโซเชียลและนำข้อมูลเผยแพร่สู่ลงโซเชียลทุกวัน การที่คนเราได้เบิ่งซุมื้อเห็นซุมื้อแม่นบ่ครับพี่น้อง มันก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าหลาย ๆ คนว่าเคยเห็นแล้วจำได้แล้ว คือออกมาแต่แบบนี้ นี่ไง พอมันเจอแบบนี้ทุกวันคำพูดแบบนี้ทุกวัน จากที่มีฉากปกติกลายเป็นจอ แอล อี ดี ต่อไปสบายใจเลย คนที่คิดว่าป๊าดจำได้แล้วว่าสาวน้อยออกมาเป็นแบบนั้นแบบนี้ฉากจังซั่นจังซี่ต่อจากนี้คุณจะเห็นแล้วว่าไม่เหมือนเดิม เพราะว่าคำว่าจอ แอล อี ดี สามารถสร้างรูปสร้างโชว์ข้างหลังแบบได้ทุกรูปแบบสิเอารูปเอาหยังมาลงเพราะว่าจะเอาทุกอย่างลงได้ คือเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ได้เสมอ โดยที่ไม่ต้องไปแก้ฉากมาทำนั่งเฮ็ดฉาก แค่คุณจัดการเลย คุณจะเอารูปแบบไหนลง อยากโชว์แบบไหน แสงสีเสียงจะเอาแบบไหนลงทำได้หมด แก้ไขวันต่อวันยังได้เลย คืนหนึ่งเปลี่ยนฉากข้างหลังสิบรอบก็ยังได้ นี่คือสิ่งที่ดีสิ่งที่ง่าย พอต่อไปคำว่าฉากเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พื้นหลังไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วพอต่อไปคนที่ได้กำไรมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม คนที่เป็นเจ้าภาพ คนที่จ้างไป เป็นหยังคือวางสั้น เพราะว่าหนึ่งหมอลำโซเชียลคนเคยดูอยู่แล้วในมือถือ คนติดตามอยู่แล้วในมือถือโซเชียลถูกต้องไหมครับพี่น้อง ต่อไปนี้ถ้าสาวน้อยเปลี่ยนฉากเรื่อยๆ เปลี่ยนรูปแบบข้างหลังเรื่อยๆแม่นบ่ครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าถึงชุดนะครับพี่น้องเว้าถึงฉากข้างหลัง ถ้าเขาเปลี่ยนไปเรื่อยพอเห็นแสงสีเสียงคนก็ติดตามอยู่แล้วพอเปลี่ยนเรื่อยๆพอเจ้าภาพจ้างไป คนที่รอไปดูเขาก็ต้องลุ้นว่า เอ้า มาเดือนนี้อาทิตย์นี้วันนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะโชว์ฉากข้างหลังอลังการแบบไหน จะเปลี่ยนแบบไหนจะมีอะไรมาโชว์ อย่าลืมนะไฟนี่บ่ธรรมดาจอนี่ เปลี่ยนได้ทุกอย่างคืนหนึ่งเปลี่ยนหมดคืนก็ได้ แม้กระทั่งสมมตินะ อันนี้สมมตินะ สมมติว่ามีนางยักษ์เหรียญอยู่ก็ก็เปลี่ยนเป็นถ้ำข้างหลังอะไรฉากมันเปลี่ยนได้ทุกอย่างนี่คือเสมือนจริง นี่แหละครับต่อไปนี้บอสโจเขาทำไม่ได้ทำแค่ว่าเพื่ออนาคตเพื่อวันข้างหน้า แต่นี่คือเขากำลังจะทำให้คนทั่วโลกได้เรียนรู้ได้รู้จักว่านี่คือหมอลำเป็นอย่างคือวางสันนี่ไงเขาเอาเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อเทียบชั้นกับระดับโลก แสงสีเสียงที่กำลังโชว์ให้ถึงระดับโลก หลายคนบอกว่า เอ้า เป็นยังคือเปลี่ยนบ่คือสมัยก่อนสมัยสันสิ คือคุณต้องฟังว่าสาวน้อยสาวน้อยเสดิร์ดเขาจะมีช่วงคอนเสิร์ต ถ้าเป็นช่วงคอนเสิร์ตเป็นจวดจวดจวดฉากข้างหลังสิเป็นแบบฉากสมัยก่อนมันก็เป็นไปบ่ได้มันก็บ่ match กันบ่เข้ากันนะ คือการที่เรามาร้องเพลงมันเหมือนหลาน้อยออกมาเพลงร้องจวดจวดพี่น้องยาวๆฉากข้างหลังมันก็ต้องดึงดูดมีแรงแรงแรงสนับสนุนจากฉากเพื่อให้ข้างหน้าเป็นบรรยากาศที่มันน่าชมน่าติดตาม แสงสีเสียงขึ้นมา นี่ไงเขาแบบเวทีระดับโลกช่วงโชว์คอนเสิร์ตเขาก็โชว์แต่พอฮอดเวลาล่ำเขาก็สิเปลี่ยนฉากมันก็เข้ามาเองอัตโนมัติ นี่คือสิ่งที่ดีและง่าย ถามว่าข้อเสียมันก็คือที่ผมบอกว่าหนึ่งการดูแล การรักษาค่าใช้จ่ายแพง แต่ว่าประโยชน์ที่ได้รับคือ FC และเจ้าภาพและทุกท่านที่เข้าไปดูไปติดตาม คุณเชื่อไหมว่า ต่อจากนี้ไปฟังชัดๆเลยต่อจากนี้ไป บ่ได้ตะทุบกำแพงแล้วสังกะสีนั่นผมว่า โอ้ย แต่คนเขามาเบิงไฟก็สุดยอดแล้ว คือมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะ ถ้าวงการหมอลำที่ใช้ระบบไฟเยอะขนาดนี้ จอขนาดนี้ไม่ธรรมดา นี่ใช้คำว่าหมอลำเลยครับ ผมไม่ได้ไปเปรียบเทียบว่าเวทีคอนเสิร์ตรายใหญ่ศิลปิน ศิลปินที่เป็นระดับร็อกร็อกในประเทศไทย ผมพูดถึงว่านี่คือหมอลำ เขาเรียกผู้นำ ผู้นำที่จะนำเสนอข้อมูล ไม่ใช่เฉพาะภายในประเทศนำเสนอไปถึงต่างประเทศ ก่อนที่จะให้คนอื่นเข้ามารับชม เราต้องมีแรงบันดาลใจให้เขาอยากมาดูป้าดเฮ้ยนี่เวทีอะไรวะ มีวัฒนธรรมบวกสมัยใหม่ คนเราก็เริ่มติดตามอยากเรียนรู้อยากรู้จัก พอเขามาเบิงเขามวนป้าดประทับใจ มีฉากนั้นฉากนี้มีโชว์นั้นโชว์นี้ คน FC ทุกท่านมาก็มีความสุขกำไร คนอยู่กับเพื่อนเพื่อนไปเลยจนหอดเศร้าเหมือนบ่ครับ นี่คือความสุขดูหมอลำยังไงไม่ให้ง่วง ต่อจากนี้คุณเตรียมเลย ไฟแสงซื่อๆโชคดีของผมครับพี่น้อง โชคดีเป็นอย่างผมจากผมสังเกตการ ผมใส่แว่นครับ แว่นผมกรองแสงนะ ถ้าออกออกกลางเว้น ออกกลางแดดก็จะกรอง ต่อไปไปดูสาวน้อยสบายเลยแว่นผมกรองได้เลย นี่คือความสบายใจของผม เพราะว่าทางทีมงานเตือนมาแล้วตรงมีแว่นนะครับ พี่น้อง โอ้ยแสงสีเสียง นี่แหละครับคือความคิดคิดยังไงทำยังไงให้เป็นผู้นำผู้นำแห่งเทคโนโลยี สิ่งไหนมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นสามารถเอามาทำได้เอามาแก้ไขปรับปรุงผมพี่น้องเชื่อบ่ต่อจากนี้ไปสาวน้อยเล่นทุกวันบ่มีการเบื่อ เปลี่ยนฉากได้ตลอดสิเฮ็ดจังใดก็ได้อยู่ที่ว่าเขาจะปรับปรุงแก้ไขแบบไหนว่าจะดำเนินการแบบไหน แต่ละวันเรียกใช้เรียกทำได้เลย วันนี้บ่โอเค มื้อหน้าเอาไหมเปลี่ยนได้ตลอดบ่ต้องเบื่อบ่ต้องว่าเฮ้ยต้องมาเจอฉากนี้อีกแล้วออกมาจากมุมนี้ ออกจากโชว์ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้เปลี่ยนได้ตลอดสิใส่ปีกใส่หยังบินมาน้ำจอก็ได้นี่คือความสุดยอดของโลกสมัยใหม่ ต่อไปครับพี่น้องเบิงหมอลำบ่ง่วงเคยเห็นอยู่บ่เบิงหมอลำสิจวดอย่างเดียว คือความสุขความทุกอย่าง นี่คือผู้นำวงที่กำลังมอบให้แก่ FC มอบกำไรให้แก่ FC FC สนับสนุนมาเขาก็ตอบตอบสนองเข้าไป คืนกำไรให้แก่ลูกค้า คืนกำไรให้แก่ผู้จ้าง โอ้ยผมว่าต่อไปสังกะสีบ่ว่าแตะแตกดอกแต่สิอ้อมแนวใดคันไว้ที่น้อยๆสนามน้อยๆกับผมว่ายากอยู่เนี่ยเพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่คนพูดแล้ว แค่เข้าไปชมแสงสีเสียง เขาไปเบิ่งเวทีก็คุ้มแล้ว ป๊าดผมเบิ่งแล้วคักอีดีครับพี่น้องนี่แหละครับโลกสมัยใหม่ เลนไฟสุดยอดปุ๊บปับปุ๊บปับนี่แล้ว พี่น้องเบิ่งอยู่สิบกิโลคือสิเนี่ยเห็นไฟดอกผมว่ากันสิไฟหลายคักปานนี้แจ้งคักแจ้งเนี่ย เสื้อผ้านั่นคือว่าละว่าแต่ไปตากอยู่ในไส้แดดเอาไปยืนอยู่หน้าเวทีไกลแห่งนี่แหละครับ คือความสุดยอดความประทับใจไม่เสียแรงไม่เสียใจที่พวกเราทุกท่านติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต่อไปหลาน้อยออกมาก็สีอลังการโอ้ยผมเชื่อเลยว่าคำว่าอลังการของหลาน้อยต้องบ่ธรรมดา ถ้าไม่ธรรมดา ถ้าธรรมดาเขาไม่พูด นี่แสดงว่าไม่ธรรมดาแน่นอน คือความปังความสุดยอด ต่อจากนี้ไปพี่น้องเฮาไปจวดไปมวนอย่างเดียวนะครับ พี่น้องสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับ